พรางตัว พรางตัวด้วยหน่อสับปะรดนะคะพ่อเอก พรางตัวด้วยหน่อสับปะรด อ่ะ ตา อาการเป็นจังได คือเบอร์ร้อยจังสัน ฮะ ไม่ใช่ละ ตาเปลี่ยนไป <laughs> ได้ ได้ทีแล้วเว้ย <laughs> ตามันเปลี่ยนไปด้วยนี่ ชมพู่ อ่ะ เอิ้นพร้อมกันเลย ตาเปลี่ยนไปบ่ <laughs> เดี๋ยวอีสอยบอกพ่วงตาจักหน่อย <laughs> เดี๋ยวเล่นมีดปาดหน้าไม้ โอ้บ่คมดอกเด้อบ่คมบ่คม แต่ว่าก็จิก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  <laughs> มาแล้ว เออ ขวัญชัยและครอบครัว อ่า พี เค เอส เสื้อขาวหุ่น หุ่นดีๆนะจ๊ะ แล้วก็แม่ทองถือแทนอีกหนึ่งพันนะคะ
บอกเสียเอง มาพระเอก
อ่า รอดไปแล้วหนึ่ง <laughs> รอดไปแล้วหนึ่ง <laughs> ไหนมาก ของใครวะ
เออมันจะไปบอกว่าสองคนน่ะ
เดี๋ยวเป็นเหนียวเลย สวยงาม ขยับอีกแล้ว ขยับทั้งวันจ้ะช่องเนี้ย <laughs>
ไปบอก ไปบอกเจ้าว่าตั้งไปเลยเหมือนมือ
เบิดมื้อแล้วนี่ แบตมาใช้
มึงไปดาวสายมาไหม
โอ๊ย บ่ได้ดอก น้อยหน่าบ่ได้เด้อจ้า <chuckles>
เดี๋ยวมันก็สิเปลืองอุปกรณ์ไปเรื่อยๆเหลือไหมเหลือไหม
<laughs> เดี๋ยวจักหน่อยก็ถอย <chuckles> จักหน่อย เออ ยังบ่ได้อันนี้เลยตั้งแต่มื้อนั้นไหม ยังได้ลองอีกเดะนี่
ลองไหม
เผื่อมันบ่ดังเนาะ เผื่อมันบ่แจ๊ด อยู่ในกระเป๋าอยู่เลยนี่ โอ้ บ่เว้านี่ลืมแล้วเดะนี่ มืดเสย มืดเสย นิ่งกันเลย เป็นไง โดนสะกด โดนสะกด นิ่งกันไปเลย ไม่ใครมีเสียง ในช่องเนี้ยเงียบกันกริบ เย้ายวน เฮ้ย ผิดละ ผิดละ มืดตึ๊บเลย มันเกิดอะไรขึ้น ตายแล้ว ตายแล้ว มือไปโดน ตายแล้ว มือไปโดน เข้าสู่โหมดปกติ มืดตึ๊บ เฮ้ย ตายแล้ว โอ้ย ใจหายใจคว่ำหมดเลย